นั่นแหละนั่นแหละ ประมาณนี้ อาจจะได้ก็ได้เว้ยสุดเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับกูวะ เฮ้ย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 ได้จริงด้วยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยแถวนี้มันน้ำไม่ใช่หรือตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เฮ้ยขี่รถใต้ท้องทะเลอย่างนั้นเลย เรือดำน้ำดีกว่ากูไอ้เหี้ยบั๊กเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้แบ็คไม่อยู่ด้วยสิมันจะทึ่งกับสิ่งนี้แน่นอนเท่าที่รู้มานะมันลงด้วยนี่ไอ้สัส แล้วมันวิ่งได้ด้วยนะตรงนี้มันลงได้ปะวะ ไม่ใช่กูไปแล้วตกแมปนะ นั่นน่าจะได้อยู่มั้งได้ได้ตัวนี้มันเป็นบั๊กที่เราสามารถเอารถมาขี่ในน้ำได้วิ่งในน้ำได้นะครับแต่ผมจะไม่บอกแล้วกันว่าทำยังไงเนาะตัวนี้ก็ขอบวงนะครับเนี่ยขอบวงเนี่ยจะแคมป์ก็ถือว่าแคมป์ไม่ได้นานนะถ้าจะแคมป์จริงๆแล้วตรงนี้โล่งมากๆเลยนะครับถ้าสับ scope มายังไงก็อาจจะโดนก็ได้กูมีเวทมนต์จะสามารถเอาน้ำออกได้เลย <laughs> ไอ้สัตว์แล้วกระโดดแบบไม่เห็นน้ำเลยนะแบบคือน้ำหายเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวลองวิ่งไปฝั่งทะเลดีไหมไอ้ที่มึงวิ่งในน้ำเหรอมึงบ้าไปแล้ว มึงบ้าไปแล้วเอ้ยตัวนี้มีรู้สึกว่ามีน้ำเดี๋ยวเราจะไปชวนแบ็กมานะเราลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองไปทะเลดูนะลองออกฝั่งนี้ดูทางฝั่งนี้จะเป็นทะเลนะครับว่ามันจะวิ่งในทะเลได้ไหม เฮ้ยไปไม่ได้นี่หว่าเฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้ มันจะติดอะไรนิดนึงนะครับโอเคยังไปได้ยังไปได้ เอ้ยโอ้ยทะเลนั่นน่ะ ถึงทะเลนั่นน่ะมันจะสามารถลงทะเลมาเลยได้ไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่ตรงนี้น่าจะตกแมปนะไปต่อไม่ได้นะถ้าไม่เลาะฝั่งไปนะแล้วถ้าผมขึ้นฝั่งแล้วลงใหม่มันจะได้ไหมมันจะยังเป็นเหมือนเดิมไหมหาฝั่งใกล้ๆครับฝั่งใกล้ๆขึ้นไปดูโอเคเดี๋ยวผมจะลองขึ้นฝั่งดูนะมันจะสามารถแบบกลับลงมาแล้วเป็นเหมือนเดิมไหมอ่ะเดี๋ยวลองดู กูว่าไม่เป็นเหมือนเดิมว่ะน่าจะกลับมาน้ำอุ้ยขึ้นไม่ได้เหมือนโดนขังในน้ำอะไรแบบเนี้ยอะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรวะเนี่ยหรือว่าตรงนี้มันขึ้นไม่ได้มันชันเหรอวะเดี๋ยวลองไปอีกที่ดิ แล้วตั้งไอวอลได้ด้วยนะคิดว่านะ ดิตั้งไอวอลได้ด้วยอะไรวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นตรงเนินนี้ดูนะครับ ว่ามันจะสามารถขึ้นได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันชันเนาะเราลองขึ้นตรงนี้นะโอเคไป ขึ้นแล้วมันจะเป็นน้ำเหมือนเดิมไหม มันขึ้นไม่ได้นะ คิดว่าน่าจะขึ้นไม่ได้เลยนะครับเหมือนเราโดนขังไว้ในน้ำอะไรแบบนี้แล้วอะสรุปว่าถ้าหากว่าบั๊กลงมาแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถอยู่ได้เฉพาะบริเวณน้ำแถวนี้เท่านั้นอะไม่รู้ว่าออกทะเลฝั่งนั้นได้หรือเปล่า ขี่รถในน้ำได้ด้วยนะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่รู้มันออกทะเลได้ไหมฝั่งนั้นอะ จะตายก่อนไปเนี่ยแต่เราจะพยายามไปให้ถึงนะนี่ผมอยากลองออกไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันเป็นทะเลนะอาจจะออกได้เลยก็ได้นะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยตกแบบตกแบบ <laughs> ไอสัตว์ถ้าออกทะเลคือตกแมปนะครับเหมือนว่าจะได้แค่ตรงส่วนแม่น้ำเท่านั้นถ้าออกไปฝั่งทะเลเนี่ยไม่ได้ตกแมปโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้าบักเนี่ยไปแกล้งแบ็กกับพี่ไอเดี๋ยวเราจะแกล้งแบ็กก่อนแล้วก็ค่อยไปแกล้งพี่ไอ กดนั่งรถเลยพี่กดนั่งรถโอเค
กดนั่ง
อ่ะเดี๋ยวรออยู่บนรถนะไม่ต้องไปไหนนะจนกว่าพี่จะมา
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่ไหนอะ
ไม่มีเหรอ มีปะ
ไม่มีไหนอะอะไรอะก็จอดอยู่เฉยๆนะ เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลงจากรถไม่ได้
เฮ้ย กูไม่รู้แหละไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะขี่รถในน้ำอย่าบอกนะ
ใจเย็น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 ก่อนอย่าเพิ่งเดาอย่าเพิ่งเลย
นี่มันมาแล้วเนี่ย
ไปเลยแบ็ค
ใช่ด้วย ขี่รถในน้ำ
โคตรเท่เลยเป็นไงล่ะเฮ้ยลงได้ด้วยนะ
เฮ้ย
ลองลงดูดิลองลงดู
ไม่พี่ขี่รถลงดิพี่เล่นไหนก็มาด้วยกันแล้วเอ้ยโอ้ย
นี่ มึงดูดิ นี่ไงแม่งเอ้ยกระโดดรถแล่นเลย
เฮ้ย
กระโดดรถแล่นเลยยิงได้ด้วยมึงลองยิงดูดิ
เฮ้ย <laughs>
ยิงขึ้นไปเหนือน้ำอ่ะเออไง
พี่ถ้ารถพังแล้วมันจะระเบิดปะ
เฮ้ยอย่ายิงรถยิงรถเราสามารถขี่เล่นได้นะมันพังอยู่แล้วไอ้สัตว์
อ๋อ อ๋อ อ๋อมันมาอยู่แล้วอ๋อนึกว่าแบบอยู่ในน้ำ
มึงยิงมันก็พังดิ
<coughs> อ๋อ
เป็นไงแบ็คเป็นไงมึงดูนี่นะมึงดูนี่นะ นี่ไง
เฮ้ย
ตั้งไอ้วอลได้ด้วย
เฮ้ยวางได้ด้วย
ทำอะไรทุกอย่างเหมือนบนบกเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่มันไม่ซิ่งอะแคปให้เมียดูก่อน
น้ำลดแล้วบอกน้ำลดแล้ว
น้ำลดแล้ว
<laughs> น้ำลดน้ำลด
<laughs>
ไอ้แบ็คมันยังมีสิ่งที่แปลกกว่านี้เว้ยมันสามารถ ขี่รถออกไปทางทะเลได้เลยไปได้ป่ะ
เฮ้ยใน
มันไปได้เลยคือปกติมันเป็นตรงนี้มันเป็นพื้นแบบไม่ลึกเหมือนทะเลใช่ป่ะไอ้ตรงทะเลมันสามารถไปได้เลยอ่ะ
จะเป็นพระเยซูไหมเอ้ย
เอาอย่างงี้ มึงขับดีกว่ามึงขับดีกว่าพี่เอกให้ลองเองเดี๋ยวมึงจะได้รับความ
โอเค
Amazing เต็มไปทางฝั่งนู้นแหละฝั่งนู้นแหละ
จะเป็นพระไพมณี
ตรงเลยนะลงทะเลไปเลยนะมันจะสามารถ
เฮ้ย
มันขี่ในทะเลได้เลยอ่ะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอเกิดมาขนาดนี้แล้ว
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาไปเลย
หัวนะ โอเคโอ้พี่ชายผมขับขนาดนี้
ตรงไปข้างหน้าก่อนเนี่ยมันให้เลยเนินทรายไปก่อนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว มันจะบุ๊บพอไปละ เฮ้ย <laughs> ตายเนี่ยไม่ตายนะเอ้าไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
เฮ้ยไม่ตายเหรอ ไม่ตายแต่ว่ากูว่าภาพตัดได้เลยแบ็คภาพตัด
<laughs>
แน่ๆเลย
พี่ลองลงดิพี่ลองลงดิ
มึงลงก่อนดิ มึงลงก่อนดิ ลงก่อนดิ ไอ้แม่ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแบ็คแย่แล้วเว้ย
แต่ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย
ไอ้แบ็ค
ผมว่าเอ้ยมันโดนแบบปะเนี่ย
ตอนแรกกูกะว่าจะแกล้งมึงว่าเอ้ยตกแล้วตายเลยไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่
มันเหนือความคาดหมายแล้ว
เฮ้ยมันตกแล้วมันไม่ตายมันตกแล้วมันไม่ตาย
เฮ้ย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 กูว่ามันวงไงก็บีบตายอยู่แล้วแบ็ค
มันทำอะ มัน
วงบีบวงบีบอยู่วงบีบอยู่แต่มันทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
กดอะไรไม่ได้มัน ทำไมมันกระตุกกระตุกเฮ้ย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 กระตุกวะพี่เฮ้ยมันกระตุกว่ะ
ภาพตัดออกไปรหัสคุณโดนแบนอะไรแบบนี้น่าจะสุดยอดไปเลยนะฮะ
เอ้ย อาจารย์แปลว่าอมตะอะไรนะอ้าวเรียบร้อยแล้ว <laughs> เฮ้ยพี่ให้เรียบร้อย
สุดๆไปเลย เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปชวนพี่ไอซ์มาทำบั๊กนี้ดูมาดูกันว่าพี่ไอซ์จะหลงกลเราเหมือนแบ็คไหม
ได้ครับ ได้ครับผมได้ครับ โอเคครับผมได้ครับ
เสร็จยังวะพี่เร็วดิ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับครับผมครับ
เสร็จแล้วปะ
ศิลวินมาศิลวินมา
มาแล้ว
ศิลวินมามามา
รออยู่เลย โอเคตอนนี้เราก็ได้พาพี่ไอซ์มาทำบั๊กอย่างที่ว่าแล้วนะครับมาดูกันว่าพี่ไอซ์จะรู้สึกยังไง
<laughs> ทำบั๊กเหรอ
ลงมาแบ็คลงมา
อ้าว
ลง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 
ลงนะลงนะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับกูหุยไอ้วิน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย วินอยู่ใต้น้ำ
พี่เรากดลงดิกดลงผมลงให้ดูเลยนี่เป็นไง ไอ้แบ็ค
พี่มา
เฮ้ย
ยิงโดนรถปะ
วิ่งเลยด้วยพี่โดดไปนี่เลยโดดไปนี่เลยนี่เป็นไง เฮ้ย
โดนรถปะพี่
เฮ้ยเราไปต่างโลกวิน
ไม่รู้ มีเหี้ยอะไรไม่รู้อยู่ตรงนู้นอ่ะ <laughs> สุดยอดไปเลย
เฮียว่ะ
ผมเนี่ยสามารถเอาน้ำออกได้เป็นพริบตาเลยพี่ <laughs> สมแล้วจริงๆที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แห่ง FREE FIRE <laughs> เวทมนต์
อ๋อมึงใช้คาถาเนี่ย
เดี๋ยวเราจะขี่ทัวร์แถวนี้นะโอเคป่ะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวผม มันขี่ได้มันขี่ได้ปลอดภัยเลยเดี๋ยวผมพาขับไปเฮ้ยพี่ขับเองดีกว่าวะผมไม่อยากขับดีกว่าผมเป็นคนนั่งไปด้วยกันดีกว่า ถ้าผมไปก็
แล้วขับลงมาได้ไหมเนี่ยขับลงได้ไหมเนี่ย
ได้ไปลองดูพี่ไปเลย
ใช่เหรอ
ได้นี่ไง
เฮ้ย
ขี่ไปพี่ขี่ไปตัวหน้าเลี้ยวขวาหน่อยพี่เลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อยไม่กลับไปฝั่งเดิมกลับไปฝั่งเดิม
อ่าโอเค เนี่ยเหรอ
ไปอีกหักพวงมาลัยเอ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับกู <laughs> เฮ้ยพี่
พี่วินก็ไปเหรอพี่
ผมว่าพี่
เฮ้ยกูถอยรถไม่ได้ถอยรถไม่ได้วิน
ใช่เหรอ
รถติดรถติดเออ
เดี๋ยวผมลองขับดู เฮ้ยเหมือนว่ายน้ำขับรถด้วย <laughs> อะไรของกูเนี่ย
เดินไม่ได้เหมือนกูปะ
ใช่พี่เดินไปหารถไม่ได้
คือเข้าหารถไม่ได้
จบแล้ว มันถอยรถไม่ได้มันเหมือนมาเกยตื้นอ่ะ
อ่า มันติด
เหมือนรถมาเกยตื้นอ่ะ
อ๋อโอเคพี่
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะไม่สอนนะครับเราจะไม่เผยวิธีการทำอะไรทั้งนั้นเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ